เออสวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะตอนนี้
ระวัง
ก็
อยู่นี่ละ
กำลัง
มัดก็มัดอยู่ไกลคนเนาะ
ทำอย่างน้อยวันนี้ข้างล่างด้านล่างนี้ต้องเสร็จนะคะ เพราะว่าฝนตกหลายครั้งแล้ว ถ้าปลามันไปนะ มันคงไปเยอะแล้วล่ะนะคะ มันก็คงจะไปนั่นแหละ คุณลุงคงจะรู้ว่าปลามันไปเยอะแล้ว
ไม่ผูกเขา
แต่เราช้าหน่อย
ก็ไม่
เพราะว่าไม่มีเวลา
ก็ไม่โตมันหักแม่จ้ะล่ะ
ก็เลย ต้องปล่อยให้ปลา หายไปเยอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรขอให้เรากันไว้ก่อน ก็ไปเอามาปล่อยเพิ่มอีกเหมือนที่ป้าเล่านะคะ ตอนนี้ก็ เอาแสงทำไมแสงไม่มีมืดมืดมัวมัว เอา เดี๋ยวนะ แสงถูกล็อก ออกมาที่นี่จะเห็นไหมเนี่ย อืมมืดจังเลย โทรศัพท์ดิฉันมืดมืด จิ้มแล้วลายเทือแล้วคือบ่เศร้ามืดวะ อืม แสงแสงไม่ได้เลยไหม เดี๋ยวเบี่ยงมาทางไหมทองกับสมายสิ หรือว่ามัน มันสว่างได้เท่านี้เองเหรอ ใช่ไหมไหม สมาย ทำไมกล้องยายมันมืดมืดมองไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เลย แสงโดนล็อกเหรอ อืม ก็ลุ้นนะคะ ก็มัดไปเรื่อยๆ เอ่อ มัด มัดไม้แล้วก็หลัก ไม้หลักปักลง ไม่ใช่ปักเลน <laughs> ไม้หลักปักลงดิน แล้วก็ใช้คานไม้ เสริมไปเรื่อยๆนะคะ อืม ถ้าหลายคนช่วยกันก็จะได้เสร็จเร็วเนาะ เอ๊ะ กล้องของยายทำไมมันไม่มีแสงสว่างเลยล่ะเนี่ย หรือว่าเป็นที่อากาศ อากาศก็มืดมืด
มันย้อนแสง
ฮะ
มันย้อนแสง
ไม่แต่มีแสงแต่ทำไมมันเหมือนว่าแสงโดนล็อกอะ จิ้มแล้วแต่ก็มากลับมา ไปดูฝั่งทางโน้นอ่ะ จะมา เดี๋ยวดายจะไปทางนี้ ไปดูคุณตาฝั่งนี้สิ ก็ไม่เห็นเหมือนเดิมแหละ โอ้ เสียงนก นานาชนิดไหนไหนดูสิขอดูหน้าตาหน่อย ไอตัวที่ร้องเนี่ย ไม่บินออกมาให้เห็นเลย อะไรเหรอคุณลุง อ้าวเหรอ เสียงกระรอกกระแต <laughs> ป้าเปียกก็นึกว่าเสียงนก อืมก็มีเพื่อนบ้านเยอะนะ มีกระรอกกระแตตอนที่มะม่วงสุกเยอะๆนี่มาเต็มเลยนะคะ ที่ไหนมีอาหารกินเขาก็มา เนาะหญ้ารกเร็วมากเลย โอ้ ทางนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนเดิม กลับไปที่เดิมดีกว่า กลับไปมุมเดิมดีกว่า น้องจะมา ไหนล่ะแม่ไม้ท่องไปใส่ไหนล่ะ แม่ไม้ท่องไปลบมุมมีทางในบาทนี่ อะไม้ทอง ไม้ทองไปไหนคะ อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยไหมทองหลบอยู่มุมนู้น มดแดงไหมลูก มดแดงกัดไหมเนี่ย เออ นอนเล่นที่นี่ ไม่ต้องอยากจะวิ่ง คุณตายังไม่มีเวลาพาไปวิ่ง นะ สวนมันรกด้วยลูก สวนรกด้วย ยายไม่ให้ไปหรอก ไม่ปล่อยไหมทองไปนะ คุณลุง อย่าปล่อยไหมทองไปนะ ยังไงมันก็หลงทางแน่ๆละป่ารกป่านนี่ ตามหาไม่เจอเดี๋ยวก็ โอ้ย เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้ว มัดให้มันตึง มัดให้มันอยู่ ถ้าลมพัดมาเดี๋ยวมันสิ โยกเยกบืบวาบไป คุณลุงอย่าลืมเอาตาข่ายเด้อ ไปใส่กันตรงบ่ไอ้ตรง ฝังท่อให้มันออกรูใหญ่ขึ้น แต่ว่าต้องเอาตาข่ายใส่ ต้องเอาตาข่ายใส่ อู้อากาศมืดมัว เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ทำไม่ได้ละ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่หยุดจากท้องฟ้าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เรามาลุ้นกันเลยเนาะไหมทอง อุ้ยอีหล่ะ <laughs> เพิ่นมานั่งเอแมะยาย <laughs> มานั่งพิงยายเอแมะบัดหนึ่งเอ้ย น่ารักจังเลยนี่ โอ้ย น้องไหมจอง คนสวย จะมายคนหล่อ จะมายคนหล่อ น้องไหมทองคนสวย เพิ่นอยากมานั่งไกลๆยายอะ อะเฟื่อสันอะ อะอิงพิงพิง เอแมะจะยายฉัน เอแมะจะยาย อืม อยู่ด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกันที่นี่เลยจ้า อืม ดีดี กำลังใจถึงแม้ว่าอาจจะเป็นพาหะนำเชื้อโรคหลายๆอย่างมา แต่เราก็จะพยายาม พยายามที่จะอยู่ด้วยกันให้ดี ใช่ไหม พยายามอยู่ด้วยกันให้ดี อย่างน้อยป้องกันก็คือเราไม่ให้น้องหมาเลียปากนะคะ และเราก็ไม่จุ๊บน้องหมาที่ ที่ปากที่จมูกที่ตาของเขา แต่เราจะจุ๊บตรงนี้ได้นี่จุ๊บตรงนี้ได้ จุ๊บเหม่งได้ จุ๊บเหม่งได้ กอดได้ แต่จะพยายามที่จะไม่ให้ลมหายใจแล้วก็น้ำลายของเขา เอ่อมาใกล้เรามาโดนเรานะแต่ป้าเปียกนี้ ป้าว่าป้าก็ดูแลได้แต่ไม่รู้พี่ปอยคุณลุงที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาคนอื่นๆไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ชิด ได้แค่ไหนแต่ก็ต้องดูแล ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะเพราะว่าน้องหมาก็ ยังไงน้องหมาก็เป็นน้องหมาจะไม่อีด่ะถึงแม้ว่าไหมทองจะเป็นคนสวยแต่ยังไงไหมทองก็ยังเป็นน้องหมาใช่ไหมอืม ไหมทองก็ยังเป็นน้องหมาค่ะดูแม่ปอยไปเอาอะไรมา แม่ปอยไปเอากันเกิด
สวยแล้ววะนั่น
ฮะ
คนสวยแล้ววะนั่น
คนสวย ไหมทองคนสวย เสียงปลาตัวนี้ล่ะเสียงปลาบ่อนเพิ่นงวกปั๊บโหลดไหมทอง <laughs> เออ
ไหมทองมาจับป่าบ่เห็นบ่เห็นอัน ไปขวดเอาอัน
ไหมทองคนสวย
ปลาดุก
อุ้ยขันปล่อยไปก็สิพุ่นแล้วปิ้วไป
ปิ้วไปบ่ได้กลับมาแล
ห่วยพุ่นแล้ว บ่ได้ก้ลับมาแล้วลงทางหมาไล่ตีหมาหมาอื่นไล่เพิ่นก็ไปเรื่อยๆเขาก็จะเอาไปเป็นตัวประกันอีกแหละไหมทอง
ว เขาสิเอาไปอีกแล้วทั้งผู้งาม งามเขาก็อยากได้
อืม คนสวย
ไปบัดนี้บ่ได้เห็น
เขาจนมาห่วงไว้เขาจนมาสิบ่เอาคืนให้ตอนนั้นคันบ่แม่นคนนำหาหลายอีหลีนี่ย้านบ่ได้คืนอยู่เขาอยากได้
เดี๋ยวเขาสิจับก็ย่านถูกจับ
อืม ก็ลุ้นไปนะคะเราก็มาลุ้นการทำ
เขา
รั้วทางนี้ นู่น ระวังลื่นตกบ่อ
นั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะสวยๆเด้อ
อืม ระวังสิไปเหยียบตะข่ายลื่นตกบ่อนะ
บ่มานี่บ่อยู่ที่แท้ละ
อืม ก็ ตอนนี้ลุ้นว่าฝนจะหยดจะย้อยลงมาเมื่อไหร่นะคะเนี่ยถ้าฝนตกเราก็คงจะทำไม่ได้แต่ว่า อ่าถ้าฝนไม่ตกมันมืดครึ้มแบบนี้ดีด้วยนะดีมากเลยมันไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนแดดแต่ว่าถ้าฝนตกลงมาก็ทำไม่ได้นั่นแหละ เออสำหรับคลิปนี้ก็
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว อ่าเอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูแล้วก็ดูตอนสำเร็จแล้วเป็นยังไงนะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า
ไม้ท่องตกน้ำไม้ท่อง
ลุ้นพี่ปอยเดี๋ยวพี่ปอยจะตกไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ